สวัสดีผู้การ Azur Lane ทุกท่านกันอีกครั้งนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็น part ที่ 2 ของพาตะลุย OPS นะครับ ก็ระหว่าง part นี้กับ part แรกอะ่ะ ผมแอบไป ปั่นเวลเรือมานิดหน่อยนะครับผม คือถ้าใครจำได้เนี่ยจะเห็นเลยว่า เวลเรือของผมนะครับ จะต่างจาก part ที่แล้วนะ ตอนจบอะ่ะ สิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับ ก็คือเราจะมาวิ่งตัว quest เนื้อเรื่องตรงนี้ต่อนะครับผม แต่ว่าก่อนจะไปวิ่งกัน แวะไปดูร้านค้าในเมืองก่อนนะครับ ไม่ใช่ร้านนี้ มีใครจำที่ผมอธิบายไอ้นี่ไปได้บ้าง ตอน part ที่แล้วนะครับ เรื่องค่า Adaptive นะครับผม ที่ผมบอกว่าถ้าหากว่าเรามีเยอะกว่าศัตรูนะครับศัตรูจะอ่อนแอลง แต่ว่าถ้าเรามีน้อยกว่าศัตรูนะครับศัตรูจะแข็งแกร่งขึ้น เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกไปลุยกันเนี่ย ถ้าหากว่าเจอไอ้พวกนี้ขายอยู่ในร้านค้านะครับ ควรจะซื้อไว้ก่อน แบบนี้นะครับผม แล้วเราก็ไปที่ storage แล้วก็กดใช้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปทำ quest ต่อกันเลยดีกว่า เอาไหนก่อนดีอะอันล่างสุดนะ ตัวนี้เป็นโซน Explorable Level 4 นะครับ เลเวลถือว่าค่อนข้างสูงเลย อันนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ Siren Data Logging Device เอาไว้ทำอะไร ไอเสาตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราใส่ Energy Storage Device ไปให้มันอะไอก้อนเนี่ย จริงๆ ในร้านค้าตะกี้มีขายอยู่ แต่สำหรับใครที่ไม่มีก็คือกลับไปซื้อแล้วก็เอามาโยนนะครับ เนี่ย โยนใส่มันไปปุ๊บ เราจะเลือกเพิ่มค่า Adaptive ได้1อย่าง ซึ่งผมอยากให้ศัตรูอ่อนแอลง เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกเพิ่มเป็น Survival เรียบร้อย นี่ค่า Survival ผมก็เพิ่มขึ้นมาอีก 5 นะครับ ตัวนี้นะครับ โหนดที่เหมือนลูกอุ้งตีนแมวนะครับผม ตัวนี้เขาจะเรียกกันว่าโหนดแมว มันเป็นโหนดที่เราจะต้องโยนแมวลงไปเพื่อเก็บของนะครับ ซึ่งในขณะที่เราโยนแมวลงไปเนี่ย ตัว buff แมวเราจะหายไปจากกองเรือครับผม เนื่องจากว่าแมวเราไม่ได้อยู่ที่กองเรือนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะสอนเกี่ยวกับว่าให้เรากดคลิกเข้าไปดู แล้วก็ให้เรากดยกเลิกหรือว่ากดเช็คได้นะครับผมว่าแมวเราอยู่ในสถานะไหนนะครับ เอาล่ะที่นี่ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับเลือดนางาโตะผมหายวูบเลยนะครับผม มันทำให้ผมเริ่มสงสัยแล้วว่า ไอตัวศัตรูในหน่วยเนี่ยมันมีค่า Adaptive อยู่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำการเช็คค่า Adaptive ของศัตรูก่อนโดยการปิดตัว Fleet Lock ด้านล่างทางขวาแล้วก็เดินเข้าไปดูนะครับ ก็จากที่พบเนี่ย เราจะพบว่าตัว Adaptive ของศัตรูมัน 40 กว่านะครับผมซึ่งมันสูงกว่ากองเรือผมเป็นเท่าตัวนะครับ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมศัตรูถึงได้ตีแรงแล้วก็รู้สึกว่ามันอึดมากนะครับ พอเป็นอย่างเงี้ยเราสู้ปกติไม่ได้แล้ว ผมก็เลยจะขอใช้วิธีแบบสู้ไปยัดกล่องฮิวไปนะครับผม อันนี้นะครับ แมวของผมทำการเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นแมวก็จะกลับขึ้นเรือมานะครับผมเนี่ยระบับก็จะกลับมาโผล่เหมือนเดิมนะครับ เอาละดูเหมือนว่ากองเรือนางาโตะผมจะตีบอสไม่ไหวนะครับ จริงๆบอสตัวข้างบนมันเหลือเลือดน้อยนะครับ เพราะว่าในโหมด Operation Siren เนี่ยบอสมันจะใช้เลือดต่อจากที่เราตีทิ้งไว้นะครับ ยกเว้นบางตัวนะ ไอ้ที่บอกว่ายกเว้นบางตัวนี้ก็คืออย่างเช่น Arbiter Hard Mode นะครับผม นะเดี๋ยวเราเช็คก่อนว่าไหวหรือเปล่า เอาละเกือบไหวนะครับ
全力を尽くしてまいる。
ก็บอสเหลือเลือดอยู่นิดนึงนะ เช็คกองเรือนางาโตะก่อน ก็เรื่องนางาโตะคนที่จมมีนางาโตะอาคากิ เพราะฉะนั้นนะครับ ฮิวก่อน โอเคทีนี้ผมปลดฝีล็อกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาตีกองเรือข้างล่างก่อน เพราะว่ากองเรือข้างล่างเลือดเหลือน้อยกว่า ทีนี้โยกยูนิคอร์นมาเป็นเรือธงแทน เรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเลย เรียบร้อยนะครับ เลือดที่บอสเหลืออยู่ก็ไม่เพียงพอจะต้านทานความแรงของน้องยูนิคอร์นนะครับ ทีเนี้ย ทุกคนนะสังเกตบ้างไหม ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีเหมือน mark สีแดงๆอยู่ตรงกองเรือเรานะครับ ตอนที่เราไปสู้มาแล้วแพ้ ไอตัวนั้นน่ะมันคือ debuff ครับผม มันจะลด status ของกองเรือเราครับ เพราะว่าเราไปสู้แล้วแพ้ ถ้าจำไม่ผิดชื่อ debuff ของมันจะแปลว่าหมาขี้แพ้ ซึ่งผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้อะนะ ทีนี้นะครับมาดู Random Event ตัวนี้นะครับผม Ambush Node Ambush Node Resource Node Resource Node แล้วก็ Siren Alarm ตัวนี้คือ Random Event 5 Resource Node เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นกับดัก 2 Alarm 1 แล้วก็เป็น Resource 2 นะครับผม ซึ่งถ้าเราปล่อย auto เนี่ย มันจะเก็บมั่วนะครับ วิธีการเก็บตัวนี้นะครับ ก็คือให้ไปเก็บ Resource ก่อน โดยห้ามเหยียบ Alarm เอาละเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอเราเหยียบตัว node alarm ปุ๊บ ทุกอย่างก็จะจบแล้วนะครับสำหรับ Random Event ตัวนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเราเผลอมาเหยียบ node alarm ก่อนนะครับ Resource Node มันจะหายไป ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ Random Event to Mechanic Switch นะครับผม มันจะมีสวิตช์เนี่ย เขียนว่าเลข2เนี่ย2อันนะคือให้เราเหยียบทั้งคู่นะครับผม แล้วของรางวัลก็จะโผล่มาตอนสุดท้ายนะครับ ทีนี้นะครับ พอมีกล่องของรางวัลแบบนี้โผล่ขึ้นมาแล้วก็แค่เดินไปเก็บครับผม พอเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็ขออนุญาตที่จะกลับท่าเรือไปซ่อมก่อน พอเรากลับมาที่เดิมนะครับผม มันจะเป็นแบบเดิมแบบที่เราเคลียร์ทิ้งไว้แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เข้าไปทำตาม quest นะครับ ตัว quest นี้นะครับ จะให้เราแก้ puzzle นะครับผม ซึ่งวิธีการแก้ puzzle เนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราสุ่มเจอ puzzle อะไรนะครับ ผมจะบอกก่อนเลยว่า ไอเนี่ย มันจะมีเรื่องตลกอยู่ เกี่ยวกับไอตัวแก้ puzzle นี่แหละ บางคนนะแก้ไม่ได้จนเลิกเล่น Operation Siren เลยนะ ซึ่งไอตัว puzzle พวกนี้นะครับ เราจะได้แก้มันแค่ครั้งเดียวนะครับผม อันไหนที่เราแก้ไปแล้วเราจะไม่มีทางได้เจอกับมันอีกนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เขาจะสอนให้กดปุ่ม exit ปุ่ม exit คือตรงนี้ ถ้าเรากดเราจะเด้งออกมาข้างนอก แบบนี้นะ ทีนี้กลับขึ้นไปคืน <laughs> กลับไปแก้ puzzle ของเรากันต่อนะครับ เอาละที่เนี้ยผมจะขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการแก้ puzzle นะครับ จริงๆแล้ว puzzle พวกเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องแก้ครับผม อ้าวถ้าเราไม่จำเป็นต้องแก้แล้วเขาทำ puzzle มาให้เราเล่นทำไมนะครับ ก็ ด้วยความที่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถแก้ puzzle พวกนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเกมเราก็เลยเพิ่มทางเลือกมาให้นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องแก้ puzzle นะครับ ซึ่งไอ้ทางเลือกที่ว่าเนี่ย มันจะโผล่มาก็ต่อเมื่อแบบเราเล่นไปนานๆแล้วเราแก้ไม่ได้จริงๆหรืออะไรประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ พอเราแก้ puzzle ไม่ได้ไปนานๆใช่ไหม มันจะขึ้นเมนูแบบนี้ขึ้นมาครับผม มันก็คือเมนูประมาณว่าน้อง TB จ๋าช่วยด้วยนะครับ สำหรับคนที่ขี้เกียจเล่นก็คือเดินมั่วๆแล้วก็รอจนเมนูนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นก็เลือก choice แรกนะครับผมก็คือขอให้น้อง TB ช่วยนะครับ
オーダー、治療分析中です。
พอเราเลือกขอให้น้อง TB ช่วยทุกอย่างมันก็จะเรียบร้อยครับผม
分析完了です。
ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วเราก็เข้าไปตีบอสที่เป็นบอสประจำ puzzle ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับ พอเราตีบอสเสร็จมันก็จะเด้งเราออกมาข้างนอกนะครับผม และ quest เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้แน่นอนว่ายังเหลืออีก2 quest นะครับผม ซึ่งไอ้2 quest ที่เหลือเนี่ยทำเหมือนกันครับ เอาละทีนี้พอเราเคลียร์โซนข้างนอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าไปแก้ puzzle เหมือนเดิมนะครับผม เอาละทีนี้นะครับ ด้วยความที่ว่ากองเรือเนี่ยเลือดยังเหลือเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่กลับไปที่เมืองและจะมุ่งหน้าไปยังตัว puzzle ถัดไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว Random Event ตัวเดียวกันกับที่เจอเมื่อวานก็คือเป็น Supply 5 Node นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ Supply 5 Node ตัวนี้นะครับ ที่เมื่อวานอ่ะ ผมบอกว่ามันเก็บได้ 3 อัน มันจะมีอยู่อันนึงครับที่เขียนไม่เหมือนคนอื่น มันจะเขียนว่า valuable นะครับ ก็คือเป็นไอเทมที่มันมีค่า เราก็ลองเดินไปเก็บดูนะครับผม สิ่งที่มันจะต่างกับ node อื่นเลยก็คือมันจะได้ไอ้พวกนี้เพิ่มมานะครับ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก เอาละทีนี้นะครับ quest ของเราก็จะเสร็จสิ้นทั้งหมด 3 quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เก็บของรางวัลตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่เมืองสักรอบหนึ่ง ตอนนี้นะครับ มันก็จะเหลือตัวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยคือ quest น่ะต้องการให้เราเคลียร์โซนที่อยู่ในโซนนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะทำ quest นี้เป็น quest สุดท้ายส่งท้ายสำหรับ part นี้นะครับผม เอาเป็นโซนนี้แล้วกัน เพราะว่าโซนนี้มันได้ค่า survivability นะครับ ตัวนี้เป็น Random Event นะครับ จะเจอ node อะไรบางอย่างที่เหมือนกับเป็น ของที่กำลังจะจมนะครับผม แล้วก็มี Hidden Case ด้วยเก็บ Hidden Case กัน ตัวนี้นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็น Random Event เหมือนกับอันที่แล้วนะครับ ก็คือจะมี ไอเทมที่เหมือนกับว่ากำลังจะจมหรืออะไรเขียนไว้อยู่นะครับ แล้วก็จะมี Hidden Case นั่นแหละครับ ทีนี้ quest 1-SP เราก็จะจบแล้วนะครับผม ซึ่งพอเราจบ quest เนี่ย มันจะบังคับเรามาที่เมืองลิเวอร์พูลทันทีนะครับผม แล้วก็ผมจะขอจบ part นี้ด้วยตรงนี้เลยละกัน เพราะว่าตั้งแต่เข้าเมืองลิเวอร์พูลมาเนี่ย มันจะเริ่ม quest ของ chapter 2 แล้วนะครับ ค่อยมาต่อกัน part หน้านะครับ สวัสดีครับ